ค่ะ พบกับสวนเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อหลวงของสายไหมนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่ามะนาวที่เราปลูกด้วยเม็ดนั้น เขาจะมีลูกเมื่ออายุเท่าไหร่ อันนี้มะนาวที่ปลูกด้วยเม็ดนะคะ เขาจะสูงมากค่ะ อยู่ในร่มเลยค่ะ ในร่มต้นกล้วย อ้อย อยู่ในร่มไม้นะคะ แต่เขามีลูกแล้วนะคะ เขาปลูกเมื่อ มิถุนา 2566 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ 2568 นะคะ มกรานะคะ ตอนนี้นะคะเขาได้ออกดอกแล้วมีลูกแล้วนะคะ นับได้ประมาณ 1 ปีกับ 6 เดือนนะคะ และตอนนี้ก็มาได้ 2-3 เดือนนะคะ จากที่เขาออกดอกเขามีลูกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ สรุปแล้วเขามีลูกตั้งแต่ปีกว่าเองค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไรเดี๋ยวเราจะมาลองผ่าดูกันนะคะ นี่ปลูกด้วยเม็ดนะคะ ต้นที่ปลูกด้วยเม็ดมาจากสาย5นะคะ น้องสาวให้มาค่ะ ดูลูกออกเป็นพวงเลยค่ะ สรุปแล้วมะนาวที่ปลูกด้วยเม็ดที่นี่นะคะ1 ปีกับ 6 เดือนค่ะ มีลูกแล้วนะคะ ติดลูกได้ผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็ถามว่ามะนาวอยู่ในร่มแล้วสามารถมีลูกได้ไหม อันนี้อยู่ในร่มมากค่ะ อยู่ติดกับต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยอยู่ใต้ต้นกล้วยค่ะ แต่ต้นเขาสูงมากค่ะ สมบูรณ์มากค่ะ นี่ก็กล้วยค่ะ กล้วยล้อมรอบเลยนะคะ อยู่ใต้ร่มกล้วย แล้วก็มีอ้อยอีกนะคะ กออ้อยนี่ได้ตัดออกไปมั่งแล้วตัดออกย้ายไปปลูกมั่งแล้วกออ้อยค่ะ สรุปแล้วมะนาวอยู่ในร่มก็สามารถออกลูกได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามะนาวพันธุ์นี้คือมะนาวพันธุ์อะไรค่ะ เพราะน้องสาวให้มาค่ะเพาะเม็ดไว้มาลองปลูกดูค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ ว่ามะนาวพันธุ์อะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเด็ดไปผ่ากันนะคะ ขออย่าให้เป็นมะนาวพันธุ์แป้นพิจิตรเลย ขอให้เป็นมะนาวแป้นพวงทีเถอะค่ะ ขอให้เปลือกบางทีนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันดูนะคะ ว่าเป็นมีน้ำไหมคะต้นใหญ่มาก สูงมาก สูงแข่งกับต้นกล้วย นี่ก่อนจะถึงมะนาวก็จะมีต้นฝรั่งนะคะ ต้นฝรั่ง แล้วก็มีอ้อย มีกล้วย กล้วยต้นสูงมากเลย เดี๋ยวเราเอากรรไกรไปตัด มะนาวกันลองดูนะคะว่าเป็นพันธุ์อะไร โอ้ยคุณสาวเป็ด มะนาวปีกับ6 เดือนออกดอกและมีลูกแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองตัดดูนะคะ สาวๆวิ่งกันให้เพี้ยนพล่านเลย เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่าเขามีน้ำเยอะไหมเปลือกบางไหม ตัดเลยตัดเลยตัดเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปลองดูผ่ากันดูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาผ่ากันดูนะคะ ว่าเขาจะมีน้ำเยอะเปลือกบางไหมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วสาธุขอให้เป็นพันธุ์ เปลือกบางทีเธอจะเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรเลย เฉลยเฉลยเฉลย เฉลยเฉลยเฉลยออกมาแล้วอุ้ย เปลือกบางอยู่ค่ะไม่น่าใช่แป้นพิจิตร เปลือกไม่หนาค่ะ เฉลยออกมาแล้วเปลือกไม่หนานะคะ ถ้าจะเป็นพันธุ์ดีอยู่ค่ะเปลือกบาง น้ำเยอะอยู่ค่ะ นี่ก็ออกลูกเป็นผู้เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ดีใจหน่อย ที่มาปลูกแล้วเขาได้เป็นพันธุ์ที่ดีหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมามาแวะชมกันได้นะคะ มะนาวเม็ด ที่นี่ปลูก แค่ ปี6 เดือน เขามีลูก พร้อมทานแล้วนะจ๊ะ แวะผ่านมาได้นะจ๊ะ ออกอย่างเป็นพุ่มเป็นพวงเลยดู ดีใจจังเลย <laughs> นี่ก็มีนี่ก็ลูก จะหล่นไหมเนี่ย ฟ้าเขาจะแก่ลูกเขาใหญ่มากอันนี้ก็ยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะคะ สงสัยไว้จะลูกใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ ถ้าไว้อาจจะใหญ่กว่านี้อีก สรุปแล้วเปลือกเขาไม่หนาค่ะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ แต่พันธุ์ไว้ใจได้อย่างหนึ่งคือไม่ใช่แป้นพิจิตรนะคะเดี๋ยวลองแกะสะดือดูสิ โอเคไม่ใช่แป้นพิจิตรค่ะ ถ้าแป้นพิจิตรจะสะดือตรงนี้เขาจะลึกแล้วก็ใหญ่กว่านี้ค่ะ ไอ้ตรงหัวขั้วเนี่ย <laughs> นี่จะเรียกว่าสะดือตรงหัวขั้วนะคะไม่น่าเป็นแป้นพิจิตร ผ่านอยู่ค่ะ น้องสาวให้มาผ่านอยู่ปลูกแล้ว ขึ้นมามีลูก เปลือกบาง น้ำใช้ได้อยู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆที่คอยติดตามสวนเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อหลวงของสายไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมามาแวะ ชมแวะดู ตามกำลังที่สายไหมได้ทำได้มีแค่นี้ค่ะ คือต้นทุนเรามีไม่เยอะเราก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ต้นทุนเยอะก็คงจะ ได้มีอะไรที่มากกว่านี้ อันนี้เราก็ทำไปพอตามที่เราพอมีความสามารถ ทำได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆที่คอยติดตามรับชม และติดตามสวนเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อหลวงของสายไหมนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาเพื่อนๆแวะได้นะคะ แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ